น้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้กลุ่มเรากลุ่มที่ สอง นะครับ จะมานำเสนอ Iopamidol Contrast Media นะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นวันนี้ที่เราเขาให้ข้อมูลนะครับผมก็จะมีข้อมูลพื้นฐานของยา บทบาทเภสัชกรในงานรังสี ความปลอดภัยในการใช้ยา Pre-medication การเตรียมและการบริหารยา การเก็บรักษา แล้วก็ Case Report นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักสารทึบรังสีหรือว่า Contrast Media ก่อนนะครับ ซึ่งมีบทบาทในการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์หลายด้าน ดังนี้ การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ Computerized Tomography Scan การตรวจหลอดเลือด Angiography การตรวจระบบทางเดินอาหารนะครับ แต่วันนี้เราจะเน้นก็คือ ซี ที Scan นะครับผม ต่อมานะครับ มาดูข้อมูลพื้นฐานของยาของ Iopamidol นะครับ โครงสร้างทางเคมีก็จะเป็น non ionic นะครับผม ประเภทแบ่งตามความเข้มข้นก็จะเป็นจัดอยู่ใน low osmolar contrast media เนื่องจากมีความเข้มข้นอยู่ สามร้อยถึงแปดร้อย นะครับ ซึ่งปลอดภัยกว่าสารที่มีความเข้มข้นสูง เรามาดูกันนะครับว่าทำไมในโครงสร้างของ Iopamidol ถึงมีไอโอดีนนะครับผม ก็เพราะไอโอดีนนะครับมีคุณสมมีคุณสมบัติในการดูดกลืนรังสี X ได้ดีทำให้มันแตกตัวเลือกที่สำหรับการสร้าง contrast ระหว่างเนื้อเยื่อที่แตกต่างกันในของร่างกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางข้อมูลพื้นฐานนะครับผม ก็คือ percentage iopamidol in solution เพื่อนๆจะเห็นว่าความเข้มข้นที่แตกต่างกันนั้นนะครับผมจะทำให้ปริมาณไอโอดีนในสารทึบรังสีแตกต่างกันออกไป ซึ่งส่งผลต่อการดูดกลืนรังสี X แล้วก็ contrast ที่ได้จากการตรวจภาพในที่นี้นะครับก็ความเข้มข้นจะเรียงไปนะครับ ถ้าเกิดความเข้มข้นสูงนะครับผมจะดูดกลืนรังสี X ได้มากขึ้นทำให้มีภาพ contrast สูง และก็วินิจฉัยได้แม่นยำ ในทางตรงข้าม ถ้าเกิดความเข้มข้นต่ำดูดกลืนรังสี X ก็จะได้น้อยลงทำให้ภาพ contrast ต่ำและอาจวินิจฉัยได้ยากขึ้น ซึ่งความยากง่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับอวัยวะของผู้ป่วยด้วยนะครับผม ต่อมา Iopamidol นะครับจัดอยู่ในบัญชียาจสองนะครับหรือบัญชีงอนะครับ อันนี้จะใช้เป็นสารทึบรังสีในการตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยานะครับ อันนี้จะมีข้อบ่งใช้หลายข้อบ่งใช้นะครับ อันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างที่กดเข้าไปอันนี้นะครับผม ถ้าเกิดเรากดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเงื่อนไขในการใช้ของความเข้มข้น สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม จะใช้ฉีดเข้าหลอดเลือดสำหรับตรวจ cardiovascular system และกรณีสงสัย hypervascular tumor นะครับผม คำแนะนำให้เลือกใช้รายการใดรายการหนึ่งเป็นหลัก ถ้าผู้ป่วยมีการแพ้รายการใดรายการหนึ่ง สามารถใช้อีกตัวเลือกหนึ่งแทนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับผม ซี ที ซี ที angiography หรือ ซี ที เอ นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้หลอดเลือดแดง และก็เส้นเลือดตีบนะครับผม แล้วก็ ซี ที urography ตรวจระบบทางเดินปัสสาวะ เช่นไต แล้วก็กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็อันนี้จะเป็น stroke นะครับผม อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการการใช้ contrast enhanced ซี ที หรือไม่ใช้ non contrast ซี ที นะครับผม อันนี้เราจะลองยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือ abscess due to diverticulitis นะครับผม อันนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่ non contrast ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยจะวินิจฉัยได้แค่ สอง จาก ห้า คนนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้ contrast contrast enhanced ซี ที นะครับผม เราก็จะคนก็จะสามารถวินิจฉัยได้มากขึ้น ห้า คนเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสารทึบรังสีชนิดต่างๆนะครับ อันนี้ของเราจะใช้ Isovue กับ Iopamidol นะครับ อันนี้จะใช้เป็น generic name ก็จะเป็น Iopamidol แล้วก็โครงสร้างเคมีที่บอกไปเป็น non ionic แล้วก็ low osmolar นะครับผม รูปแบบของ Iopamidol นะครับผม อันนี้จะเป็นสารใสไม่มีสีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ สองร้อย สามร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบ เป็นของ Isovue นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Iopamidol อันนี้ก็จะเหมือนกันครับ ใสไม่มีสีก็จะมีความเข้มข้น สามร้อย แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ต่อมาบทบาทของเภสัชกรในงานรังสีนะครับ การคัดกรองและป้องกันการแพ้สารทึบรังสีนะครับผม เภสัชกรจะช่วยตรวจสอบประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วยก่อนรับสารทึบรังสี เช่น Iopamidol Iopromide แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ pre-medication เช่น การใช้เพนิซิลลินร่วมกับแอนตี้ฮิสตามีนนะครับ ช่วยทีมรังสีคัดเลือกสารทึบรังสีที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการแพ้นะครับผม มาข้อ สอง ครับ การจัดการและการเตรียมในห้องตรวจรังสี ก็จะควบคุมการใช้ contrast media ให้ถูกต้องชนิด ความเข้มข้น และปริมาณที่เหมาะสมตามแนวทางทางคลินิกนะครับ ตรวจสอบความเข้ากันได้ของยากับสารทึบรังสีและยาอื่น ๆ ที่ใช้ร่วมกัน ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ osmolarity ของ contrast media เพื่อป้องกัน contrast induced nephropathy นะครับผม ต่อมาการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์จากยาและสารทึบรังสีนะครับผมเภสัชกรจะช่วยประเมินและเฝ้าระวังอาการข้างเคียงเช่น เอ เจ เอ เจ ก็คือ acute generalized exanthematous pustulosis นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในกรณีเคส case study ศึกษาตอนหลังว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น contrast induced nephropathy analysis ทำงานร่วมกับทีมรังสีและแพทย์ในการติดตามผลข้างเคียงในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับผม แนะนำแนวทางการใช้ยาเพื่อลดความเสี่ยงอาการเกิดเกิดอาการแพ้ และก็ภาวะแทรกซ้อนครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นความปลอดภัยในการใช้ยาครับผม สำหรับอันแรกเราจะซักประวัติก่อนทำการตรวจนะครับ อันแรกเราจะซักประวัติการตั้งครรภ์นะครับ หากผู้ป่วยมีการตั้งครรภ์นะครับ เราจะให้ปรึกษารังสีแพทย์ก่อนนะครับ อันดับที่สองเราจะซักประวัติการแพ้ยานะครับ หากแพ้ยาปานกลางหรือรุนแรงนะครับ จะให้พิจารณาทำการตรวจด้วยวิธีอื่นนะครับ แต่ถ้าหากมีการแพ้เล็กน้อยนะครับ เราจะให้ premedication นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น iopamidol เป็นชนิดอื่นนะครับสามนะครับ เราจะซักประวัติการเป็นโรคภูมิแพ้หรือโรคหอบหืดครับผม แล้วก็เราจะซักประวัตินะครับของโรคต่อมไทรอยด์นะครับ และสุดท้ายเราจะซักประวัติความเสี่ยงในการเกิด contrast induced nephropathy นะครับ ตัวอย่างเช่น ซี เค ดี เอ เค ไอ ดี เอ็ม hypertension หรือโรคเกาต์เป็นต้นครับผม ต่อไปเป็น pre-medication นะครับ เราจะให้เมื่อไหร่นะครับ เราจะให้เมื่อผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่อการแพ้ Iodinated Contrast Media นะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อได้รับสารทึบรังสีเข้าไปนะครับ ผู้ป่วยอาจมีความแพ้ได้ครับ หลังฉีดสารทึบรังสีภายใน หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง สัปดาห์ครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น pre-medication นะครับ เราจะให้ สาม บุคคลหลักๆ คือ หนึ่ง คือผู้ป่วยผู้ใหญ่ ผู้ป่วยเด็ก แล้วก็หญิงให้นมบุตรนะครับ มาดูกรณีแรกนะครับ กรณีแรกคือผู้ป่วยผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ไม่รีบด่วนนะครับ เราจะให้prednisolone oral ห้า มิลลิกรัม ร่วมกับ ซี พี เอ็ม สิบ มิลลิกรัม แบบ ไอ วี หรือแบบ oral ก็ได้นะครับ สอง ถ้าเป็นแบบรีบด่วนจำเป็น แล้วก็แพ้รุนแรงนะครับ เราจะให้ไฮโดรคอร์ติโซน สองร้อย มิลลิกรัม ไอ วี ร่วมกับ ซี พี เอ็ม สิบ มิลลิกรัม แบบ ไอ วี ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่รีบด่วนจำเป็น แต่แพ้ไม่รุนแรงนะครับ เราจะให้ ซี พี เอ็ม สิบ มิลลิกรัม แบบ ไอ วี ครับ กรณีเป็นผู้ป่วยเด็กนะครับ ผู้ป่วยเด็กจะให้prednisolone ร่วมกับ ซี พี เอ็ม นะครับ และก็จะปรับตามขนาดยาตามน้ำหนักตัวครับ ส่วนหญิงให้นมบุตรก็จะไม่มีการให้เป็นพิเศษนะครับ แต่จะให้มารดาปั๊มนมเก็บไว้ให้เพียงพอสำหรับบุตรประมาณ หนึ่ง วันครับผม ต่อไปเป็นการบริหารยานะครับ ตามค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ถ้ามีค่า อี จี เอฟ อาร์ มากกว่า หกสิบ นะครับ จะไม่มีการเตรียมเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นจะมีการเตรียมเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างกรณีที่ค่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะครับ เราจะให้เป็น ศูนย์จุดเก้า normal saline หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร per kilo per hour เป็นเวลาอย่างน้อย หก ชั่วโมง ก่อนและหลังฉีด ไอ วี contrast นะครับ โดยเราจะมีการพิจารณานี้คือพิจารณางดยาบางกลุ่มก่อนและหลังการตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พิจารณาให้การตรวจติดตามค่า serum creatinine ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังได้รับ ไอ วี contrast นะครับ ซึ่งถ้ามีค่าสูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก baseline นะครับ เราจะให้ปรึกษา nephrology นะครับผม ต่อไปเป็นแนวทางให้ ไอ วี contrast สำหรับผู้ป่วยที่มีค่าไตที่ผิดปกตินะครับผม ถ้า อี จี เอฟ อาร์ มากกว่า สี่สิบห้า หรือผู้ป่วยมีประวัติการล้างไตนะครับ เราจะให้ iohexol นะครับ ซึ่งถ้าผู้ป่วยมีการแพ้ เราจะเป็นให้ iopromide นะครับ ถ้า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบห้า นะครับ เราจะให้ ioversol นะครับ for ซี ที เอ หรือ iopamidol for ซี ที ครับผม ถ้าค่า อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สามสิบ นะครับ เราจะแจ้งรังสีแพทย์นะครับ โดยถ้าแพทย์เจ้าของคนไข้ยืนยันที่จะทำ ซี ที with contrast นะครับ เราจะให้เป็น iodixanol นะครับ ถ้าแพ้ก็จะเปลี่ยนเป็น iopamidol นะครับ หรือ Optitrace นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นแบบ ซี ที แบบ non contrast แทนครับผม ต่อไปเป็นแนวทางการเตรียมสารทึบรังสี ในสภาวะปราศจากเชื้อครับผม โดยบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการเตรียมสารทึบรังสีหลักๆก็จะมี สี่ บุคลากรนะครับ หนึ่ง คือแพทย์นะครับ จะทำหน้าที่ในการสั่งจ่ายสารทึบรังสีนะครับ ต่อไปเป็นรังสีแพทย์นะครับ จะทำหน้าที่ในการฉีดสารทึบรังสีให้แก่ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็อธิบายความเสี่ยงให้แก่บุคบุคบุคคล สอง บุคคล คือ หนึ่ง แพทย์เจ้าของคนไข้ แล้วก็ผู้ป่วยครับผม สำหรับนักรังสีเทคนิคจะนะครับ จะทำหน้าที่ในการควบคุมเครื่อง ซี ที สแกนครับ ส่วนเภสัชกรนะครับ จะทำหน้าที่ติดตามอาการแพ้ของคนไข้หลังที่มีการฉีดยาครับผม สำหรับวิธีการเตรียมเตรียมสารทึบรังสี iopamidol นะครับ อันดับแรกเราจะดูดยา iopamidol ขึ้นจาก vial หรือ bottle นะครับ แล้วก็ฉีดให้กับผู้ป่วยโดยใช้มือ hand injection นะครับ หรือเครื่อง power injector ก็ได้นะครับ ตามที่แต่ละโรงพยาบาลมีครับ โดยเราจะมีหลักการเตรียมแบบนี้คือตรวจสอบสารทึบรังสี เช่น ฉลากวันหมดอายุตะกอนสีนะครับ แล้วก็เตรียมสภาวะแวดล้อมให้ให้เหมาะสมในการเตรียมนะครับ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคในการเตรียม เช่น การเตรียมการสวมถุงมือ การดูดยาขึ้นจาก vial แล้วก็การไล่ฟองอากาศครับผม ต่อไปเป็นวิธีการบริหารยาครับ อันนี้จะสาธิตการใช้ power injector นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะตั้งค่าปริมาณยาตามน้ำหนักตัวครับ แล้วก็ต่อไปเราจะกำหนด flow rate ขึ้นกับการตรวจนะครับ ถ้าเป็นการตรวจ ซี ที angiography นะครับ เราจะใช้ rate ที่ สามถึงห้า มิลลิลิตร per sec นะครับ แต่ถ้าตรวจที่ ซี ที abdomen นะครับ เราจะใช้ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า มิลลิลิตร per sec นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาตั้งเวลาการฉีดนะครับ ว่าให้ยารอเวลาให้ยากระจายไปที่อวัยวะเป้าหมายนะครับ แล้วก็ฉีดบริเวณที่หลอดเลือดดำครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสาธิตการฉีดนะครับ นี่ก็มีการดูด จาก vial นะครับ แล้วก็ฉีดบริเวณที่หลอดเลือดดำที่แขนให้แก่ผู้ป่วยครับ อันนี้เป็นการฉีดโดยใช้มือนะครับผม
เหมือนเลย
หรือ hand injection นะครับ
เขาว่าเร่งเขาน่าจะเร่ง ถ้าฉีดมือแทนที่จะเป็นบริเวณเลย
ต่อไปนะคะเป็นการการเป็นการเฝ้าระวังหลังจากหลังจากการให้สารทึบรังสีนะคะ ซึ่งหลังการฉีดสารทึบรังสีอะค่ะควรสังเกตอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะคะ อย่างน้อย ห้า นาทีค่ะ
อันนึงใช้เหมือนคล้ายๆไอวีดอก
แล้วก็สังเกตอาการต่อไปอีกหกสามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ
คือมันดูฟ้าเหวไปหมดแล้วกูงงว่าฉีดไปทำไมวะ
ในกรณีที่ผู้ป่วยแพ้สารทึบรังสีนะคะ ซึ่งการแพ้นะคะก็จะแบ่งเป็น สาม ชนิดนะคะ อันแรกค่ะเป็นการแพ้ชนิดรุนแรงชนิดไม่รุนแรงนะคะ ตัวอย่างอาการก็อย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียนค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีการรักษานะคะ จะให้สังเกตอาการต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแพ้ชนิดปานกลางค่ะ ก็จะมีเอ่อลมพิษหน้าบวมนะคะ จะแก้ไขโดยการให้ยาแก้แพ้ ซี พี เอ็ม นะคะ สิบ มิลลิกรัมค่ะ หรือให้เด็กซ่าเมทาโซน ห้า มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็สังเกตอาการต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการแพ้ชนิดรุนแรงค่ะ ตัวอย่างอาการก็อย่างเช่นกล่องเสียงบวมหอบ หลอดลมหดเกร็งหดเกร็งมากค่ะ จะแก้ไขโดยถ้ามี severe bronchospasm นะคะ แพทย์อาจจะพิจารณาให้ aminophylline นะคะ ฉีดเข้าหลอดเลือดดำตามความเหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการประเมิน vital sign นะคะและระดับความรู้สึกตัวค่ะ พร้อมกับรายงานรังสีแพทย์นะคะ เพื่อวางแผนการรักษาค่ะ กรณีแรกนะคะ vital sign ไม่ปกตินะคะ อาการไม่ดีขึ้น จะรายงานรังสีแพทย์ซ้ำเพื่อการรักษาเพิ่มเติมนะคะ ปรึกษาศูนย์ข้อมูลยาเพื่อลงข้อมูลค่ะ แล้วก็รายงานอุบัติการณ์ในระบบความเสี่ยงของโรงพยาบาลนะคะ ถ้า vital sign ปกติ อาการดีขึ้นให้คำแนะนำผู้ป่วยก่อนกลับบ้านค่ะ แล้วก็จะรายงานอุบัติการณ์ในระบบความเสี่ยงของโรงพยาบาลค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการประเมินภาวะแทรกซ้อนของ iopamidol แบบทันทีและล่าช้านะคะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนแบบทันทีนะคะ อาการจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากได้รับยาค่ะ แล้วก็มันเป็นจากผลปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ต่อไปการแทรกภาวะแทรกซ้อนแบบล่าช้านะคะ จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วัน หลังได้รับสารทึบรังสีค่ะ แล้วก็เกิดจากปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันหรือลักษณะทางเคมีของยาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดเก็บสารทึบรังสีนะคะ ให้เก็บที่อุณหภูมิห้องค่ะ สังเกตลักษณะของยาค่ะ ซึ่งควรเป็นสารละลายใสนะคะ มีสีอยู่ในช่วง colorless หรือว่า pale yellow ค่ะ กรณีที่พบการตกผลึกนะคะ สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการนำมาเก็บที่อุณหภูมินะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาค่ะ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ยา iopamidol นะคะ มีค่าการละลายสูงสุดนะคะ ก็จากนั้นก็ให้เขย่าอย่างระมัดระวังเป็นเวลา สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือจนกว่าตะกอนจะละลายหมดค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ต่อไปค่ะเป็น case report นะคะ ชื่อ Acute Generalized Exanthematous Pustulosis ค่ะ เป็นหรือว่าที่เราเรียกกันว่า เอ เจ็ด นั่นเองนะคะ เป็น caused by iopamidol with recurrent or recurrent with iopamide ค่ะ เออจากเคสนะคะ หญิงชาวญี่ปุ่นนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ ได้ทำ ซี ที สแกนนะคะ ทั้งหมด สาม ครั้ง โดยการได้รับการฉีด iopamidol ทางหลอดเลือดดำเพื่อประเมินหลอดเลือดแดงไทรอยด์ส่วนล่างโป่งพองนะคะ ซึ่ง เจ็ด วันหลังจากฉีดสารทึบรังสีเนี่ยถูกส่งตัวมายังแผนกผิวหนังนะคะ เพื่อวิเพื่อวินิจฉัยพบผื่นแดงทั่วร่างกายลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ จากเอ่อจากประวัตินะคะ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มียาที่ได้รับเป็นประจำค่ะ ไม่ได้ซื้อยาทานเอง ไม่มีอาหารเสริม
เหลือเวลาอีกห้านาทีค่ะ
ไม่มีประวัติเป็นโรคสะเก็ดเงินและไม่มีประวัติแพ้ยาที่ผิวหนังมาก่อนนะคะ ไม่เคยได้รับสารทึบรังสีไอโอดีนมาก่อนค่ะ การตรวจร่างกายนะคะ สัญญาณชีพปกตินะคะ ตรวจพบผื่นแดงกระจายเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะที่หน้าท้องนะคะ ตรวจเลือดพบเม็ดเลือดขาวสูงผิดปกตินะคะ ได้รับการรักษาด้วยยาสเตียรอยด์เฉพาะที่ค่ะ แล้วก็แอนตี้ฮิสตามีนค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับหัวข้อที่เพื่อนกล่าวไปนะคะ ก็คือหัวข้อแนวทางการจัดการการแพ้สารทึบรังสีนะคะ ซึ่งการแพ้ชนิดนี้นะคะ เป็นการแพ้ชนิดรุนแรงระดับปานกลางนะคะ จะต้องให้การได้รับการรักษาด้วยยาแก้แพ้หรือว่าคอร์ติโคสเตียรอยด์ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้าวันถัดมาค่ะ มีผื่นแดงพร้อมตุ่มหนองขนาดเล็กจำนวนมาก บริเวณรักแร้แล้วก็ขาหนีบนะคะ มีไข้ต่ำสัญญาณชีพอื่นๆเป็นปกติ แล้วก็เม็ดเลือดขาวยังสูงอยู่ค่ะ แล้วก็ตรวจพบชิ้นตรวจพบชิ้นเนื้อผิวหนังของผู้ป่วยร่วมกับอาการของผู้ป่วยสอดคล้องกับ เอ เจ็บ นะคะ แล้วก็ผื่นและตุ่มหนองเนี่ยหายหายไปภายใน ห้า วันหลังจากได้รับสเตียรอยด์เฉพาะที่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบการแพ้ซ้ำค่ะเอ้ยการแพ้และการกลับเป็นซ้ำค่ะ ก็หลังจากที่อาการที่ผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ ผู้ป่วยต้องได้รับการตรวจด้วย ซี ที สแกนเพิ่มเติมค่ะ จึงเปลี่ยนไปใช้เป็น iopamide แทน iopamidol นะคะ โดยได้รับยาเพนิซิลลิน ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น pre-medication ตามที่เพื่อนได้พูดไปก่อนหน้านั่นเองนะคะ ก่อนฉีดสารทึบรังสี สิบสาม และ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงของการแพ้ค่ะ ซึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังได้รับ iopamide นะคะ มีผื่นแดงแล้วก็อาการคันบริเวณหน้าท้องและแขนขาค่ะ พบตุ่มหนองขนาดเล็กในบริเวณขาหนีบ แล้วก็ไม่มีไข้นะคะ อาการดีขึ้นภายใน สาม วันหลังได้รับยาสเตียรอยด์เฉพาะที่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบการแพ้ทางผิวหนังนะคะ ซึ่งสารรังสีใช้ทดสอบก็จะมี iopamidol กับ iopamide นะคะ ก็จะเห็นว่า iopamidol นะคะได้ผลเป็น positive และ iopamide ได้ผลเป็น negative ค่ะ ก็จะนำไปสู่ case report ของเรานั่นเองนะคะ จะเห็นว่า เอ เจ็บอะค่ะเกิดจาก iopamidol ผ่าน patch test นะคะ ซึ่งให้ซึ่งให้ผลเป็นบวกหลังจาก สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จากที่ผู้ป่วยได้รับ iopamide นะคะ และยังมีอาการแพ้อยู่อาจจะเกิดจากปฏิปฏิกิริยาข้ามกันระหว่าง iopamidol ได้ค่ะ จากการที่ได้รับ pre-medication นะคะ แม้ผู้ป่วยจะแพ้ iopamide นะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าอาการของผู้ป่วยอะค่ะ รุนแรงน้อยกว่าครั้งแรกที่ได้รับ iopamidol ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสรุปหัวข้อที่เราได้พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมี iopamidol นะคะ คือสารทึบรังสีค่ะ ใช้ทำ ซี ที สแกนค่ะ ในบางรายนะคะที่แพ้นะคะ อาจจะต้องได้รับ pre-medication นะคะ มีการเตรียมผู้ป่วยตาม จี เอฟ อาร์ ก่อนและหลังได้รับ ไอ วี contrast media ค่ะ การเตรียมและการบริหารยานะคะ เป็นการทำงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เช่นแพทย์หรือว่านักรังสีรังสีแพทย์ค่ะ การบริหารยาสามารถทำได้โดย hand injection และ power injector นะคะ หลังจากได้รับสารทึบรังสีนะคะ ควรติดตามอาการอย่างใกล้ชิดอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ แนวทางการจัดการจัดการการแพ้สารทึบรังสีก็อย่างที่พูดไปนะคะ
สรุปมันแพ้แค่ใช้ได้ไหม
ก็คือการแพ้ชนิดไม่รุนแรงแพ้ชนิดปานกลาง
ถาม เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้
แล้วก็แพ้ชนิดรุนแรงค่ะ
แล้วมันมีตารางอยู่หน้าหนึ่งไอโออะไรก็ไม่รู้ไอโออะไรไม่รู้แอบงงแล้วตอนนี้
แล้วก็การเก็บรักษาเก็บที่เก็บที่อุณหภูมิห้องหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ชื่อ
มีกลุ่มไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ใช้ระยะเวลา present ไป สิบแปดนาทีสามสิบวินาทีค่ะ
เอ่อคำถามจากกลุ่มสี่นะ